ทำสิ่งนี้ได้พลิกชีวิตได้ไวแน่นอนคืออะไรมาฟังกันค่ะ วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะลุกขึ้นมาร่ำรวยประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนานะคุณอยากจะพลิกชีวิตได้อย่างรวดเร็ววันนี้นะคะบอกก่อนว่าสิ่งที่บุฟเฟ่เอามาแบ่งปันนี้เป็นกฎของจักรวาลกฎของแรงดึงดูดกฎระดับโลกค่ะกฎแห่งธรรมชาติที่จะพลิกชีวิตคุณที่คุณเองก็ใช้มันอยู่แล้วแต่เราใช้ในทางที่ผิดๆนะคะบุฟเฟ่เองเป็นคนหนึ่งที่เข้าวัดทำบุญแล้วเชื่อว่าเฮ้ยเราเป็นคนโคตรดีมากเลยแต่วันนี้คุณต้องรู้ก่อนค่ะว่าอารมณ์เป็นตัวกำหนดอนาคตของเราไม่ว่าเราจะเคยปล่อยคลื่นพลังงานหรือเราเจอนะเรื่องราวสถานการณ์ที่มันแย่ๆในวันนี้ในปีที่แล้วหรือใน กี่ปีที่มันผ่านมาค่ะมันจะย้อนกลับมาหาตัวเราและสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้เราพลิกชีวิตนะและก้าวข้ามผ่านสิ่งเลวร้ายนี้นั่นก็คือ จับอารมณ์ของเราให้ได้ดึงสติของเราให้ได้และเบิกบานมีความสุขอย่าตึงเครียดกับสิ่งนั้นๆจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะเอาไปทำดูนะคะ